เราต้องเริ่มการเปลี่ยนแปลงที่ผู้ใหญ่แหละครับ ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้ฟังมากมากกว่าผู้พูด มากกว่าสั่งการก็คือผู้ใหญ่เนี่ยแหละหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องรับฟังคนในครอบครัวให้มากขึ้นไถ่ถามความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างนี้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกับผมอยากนอกจากนี้นะครับท่านประธานครับครอบครัวต้องเปิดโอกาสให้ลูกมีส่วนร่วมในการกำหนดกติกาในบ้านด้วยและบางทีก็ควรจะลูกก็ควรตั้งกติกาเองก็ได้เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่สมควรที่จะต้องรับฟังภายในบ้านและลดข้อจำกัดคำว่าอาวุโสออกเสียบ้างก็จะดีรายงานฉบับนี้ข้อมูลสถานการณ์ต่างๆความรุนแรงในครอบครัวนั้นประจำปี 2565 ซึ่งได้รับรวบรวมมาจาก 15 หน่วยงานความรุนแรง 24,000 เหตุการณ์ซึ่งเป็นความรุนแรงในครอบครัวมากถึง 15,000 เหตุการณ์คิดเป็นร้อยละ 64 ครับแล้วยังพบว่าเพศที่ผู้ถูกกระทำความรุนแรงมากที่สุดก็คือเพศหญิงครับเป็นผู้กระทำมากที่สุดก็คือเพศชายแต่บางครั้งก็เพศหญิงก็ทำเพศชายเหมือนกันนะฮะแต่อาจจะไม่มากตามสถิติเพราะว่าเพศชายเป็นเพศที่มีความแข็งแรงมากกว่าเพศหญิงแต่บางทีอยู่ในครอบครัวเลยนะฮะที่เป็นข่าวจะเห็นได้ว่าจะเห็นมีดอิโต้ฟันคอผัวตายไหมที่ผัวนอกใจอ่ะก็มีมาจากข้อมูลรายงานฉบับนี้แสดงให้เห็นว่าแนวโน้มสถานการณ์ด้านความรุนแรงในครอบครัวที่เห็นได้ชัดเจนและทราบได้ว่าปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเป็นปัญหาใหญ่อยู่กับสังคมไทยเป็นเวลาช้านานแล้วและเราก็จะละเลยและเพิกเฉยไม่ได้ครับท่านประธานครับซึ่งสังคมไทยเราเนี่ยการทำร้ายในครอบครัวและปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเป็นเพียงส่วนตัวที่ใครๆไม่อยากจะมายุ่งซึ่งตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วหญิงและชายชายและหญิง LGBTQ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรตั้งแต่กำเนิดหรือจะเป็น เพศตามสภาพบนโลกไม่สมควรที่ถูกทำร้ายร่างกายทั้งนั้นนะครับท่าน